นะเครื่องตัดหญ้านะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับจากฮอดนะครับ2เครื่อง อ่ะแกะลองแกะดูฮะ เดี๋ยวทางเราจะทำการตรวจเช็คก่อน2ตัวนี้เป็นเจ้าของเดียวกันนะน่าจะเป็น GX35 ที่คุยกันไว้ในแชทนะ เดี๋ยวจะตรวจเช็คประเมินราคากล่องซ่อมนะลองดึงก่อน ลองดึงดูก่อน มีผ้ากัน เป็นไงแรงอัดเป็นไงบ้าง หลวมหลวม หลวมเหมือนกันเอาลองเช็คดูก่อนลองเช็คติดเอา น้ำมันใส่ หนึ่งตัวแล้วครับคาร์ดหมด ไส้กรองอากาศไม่มีนะฮะ ลองเร่งดู ตัวนี้คาบูน่าจะดีอยู่นะแต่เครื่องหลวม นะ ตัวนี้น่าจะ ประมาณในการซ่อมนะ เช็คเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยตัวนี้จะน่าจะอยู่ประมาณที่ 1,900 บาทนะฮะ ตีปอกสูบเปลี่ยนลูกแหวนใหม่ อ่ะตัวนี้ดูตัว เครื่องตัดหญ้า GX35 นะครับที่ส่งมาเมื่อวานนะครับทำการ ยกเครื่องเรียบร้อยฮะเอาถอดดู ครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไส้กรองอากาศทำให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานตัวนี้เหมือนกันครับเจ้าของเดียวกันนะ เคลือบกันสนิมนะล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ลองหมุนรอบๆตัวนี้ก็จะใส่ไส้กรองแล้วก็จะเปลี่ยนชุดคาดให้เรียบร้อยนะ เนี่ยตัวแท้เลยครับ เงียบเลยครับไม่มีควันเลยนะ สินค้ารับประกันใช้งานยาวๆเลยครับ ไส้กรองอากาศใส่ให้นะ ตัวนี้ติดเรียบร้อยแล้วนะ ปิดสวิตช์แล้วสตาร์ทใหม่ ลองสตาร์ทใหม่ สตาร์ทติดง่ายนะ ลองหมุนรอบๆหมุนรอบๆหมุนรอบ นะฮะ ตัวนี้ยกเครื่องตีปอกสูบเปลี่ยนลูกสูบแหวน ทำใหม่ทั้งหมดนะตัวนี้ ตกตัวละ 1,900 บาทนะครับ นะตัวนี้ก็ 1,900 บาทได้แจ้งเจ้าของไว้เรียบร้อยแล้วนะ ใส่คลิปเลยครับ เงียบ ไม่มีควันแล้วใช้งานยาวๆ ฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับ